แม่ต้องพูดว่าไม่อยากได้เออได้ ไม่ชอบเลยปลาปลาฉลามอะไรเนี่ยไม่เห็นน่ารักเลยไม่น่ารักไม่ชอบ ไม่อยากได้ไม่ต้องออกมานะไม่อยากได้ ล่าสุดเมื่อวานนี้มีกล่องใหม่มา กล่องใหม่เดี๋ยวเราพาไปดูกล่องใหม่ก่อนบางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าเกม ตัวละครน่ารักมากทุกคนดูนี่ น้องแมวอ่ะหนูแปลงร่างเป็นน้องแมวก่อนนะก่อนจะเล่นคือเราไม่เก่งแต่ทำไม ชุดเราต้องสวยก่อน ไม่เก่งไม่เป็นไรชุดเราต้องสวยไปก่อน ทุกคนฟังชุดที่เราอยากได้คือชุดแมว ชุดแมวชุดอลิสแล้วก็ชุดนี้คือ the best ที่หนูอยากได้ชุดนี้เฉยๆเพราะมันเป็นชุดผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงไง ไม่อยากได้อันนี้ หนูจะเอา ชุดผู้หญิงกับชุดแมวได้ชุดผู้ชาย ชุดนี้เฉยๆเพราะมันเป็นชุดผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงไง จะเอาชุดแมวไงชุดเนี้ยคือบอกแล้วว่าไม่อยากได้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอาชุดนี้ <laughs> หนูไม่อยากได้ชุดผู้ชายหนูอยากได้ชุดแมว เอางี้พูดใหม่พูดใหม่ เราต้องบอกว่าเราไม่ชอบแมว ฉันเกลียดแมว ฉัน ฉันไม่อยากได้ชุดแมว ไม่อยากได้ชุดแมว กดทีละหนึ่งดีกว่า ใดๆอ่ะต้องชุดนี้ปะ ชุดนี้ต้องมาแล้วป่ะความจริงอ่ะ เอางี้เราลองกดหนึ่งอันดู ถ้าหนึ่งอันแล้วออกได้ออกเลยนี่คือ ใช้ดวงหมดแล้วนะ ดวงปีนี้ก็คือใช้หมดแล้วนะถ้าเกิดกดหนึ่งอันแล้วได้เลยอ่ะได้เลยชุดเนี้ย เอซี่จากพัฒนาการครับ หนูกดละ ฟังจากเสียง ได้ที่ดูดซ่วมมาหนึ่ง ไม่จริง เอางี้ กดสิบไปเลย เพชรพอหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า คือผมขาวดำอ่ะพี่ดูนี่มันความเหมือนอ่ะเนี่ยผมสองสีอ่ะนี่มันหนูจะชัดนะเนี่ยความจริงอ่ะหนูแต่งคอสเพลย์เป็นคนนี้นะ หนูแต่งคอสเพลย์เป็นตัวนี้แล้วนะเนี่ยความจริงอ่ะต้องกดแล้วความจริงอ่ะ ว้าว ได้เลยเหรอ หนูกดสามทีหนูได้ครบหมดทุกชุดเลยเหรอ ก็คือว่า ออกจากบ้านไม่ได้แล้ว ก็คือว่าใช้ดวงไปหมดแล้วนะคะ ออกจากบ้านนี่เหยียบขี้หมาเลย ใช้ดวงหมดแล้ว กดสามทีได้สามชุด บ้า เหลือชุดเดียว ไปต่อดีไหมอะ เหลือชุดเดียว ยังไงดีนะ ยังไงดีนะ เหลือชุดหนึ่ง เหลือชุดหนึ่ง กดสามทีได้สามชุดยังไงกันนะ ยังไงกันนะ หนูว่าอีเนี่ยน่าจะออกยากนะ ตรงๆ ครั้งที่สี่คือต้องมาแล้วปะ ต้องเอาแล้วปะต้องต่ออีกชุดหนึ่งแล้วปะความจริงอะ แต่ชุดนี้หนูก็โอเคอยู่นะโอโต้แก กระต่ายน่ารักดี เอางี้ เราไปกดหนึ่งกล่องก่อน หนึ่งกล่องเราอาจจะได้เลย ขอบคุณยี่สิบดาวนะคะ มันต้องต่อ เดี๋ยวกดล้าง ล้าง ล้างดวงก่อน กดกล่องเดียวได้เลย หนูกดสิบกล่องทำไม อะไรกันครับเนี่ย ครบหมดแล้วทุกชุด โอ้ยดวงดีเกิน <laughs> มีคนบอกว่าหนูโกงเหรอ ได้เฉย อะไรกันครับเนี่ย กดทีเดียวได้เลย ป้า เกินไปหรือเปล่า โกงแล้ว หนูว่านะ จี เอ็ม มาแอบชอบหนู อย่าบอกใครนะ นี่เรารู้กันแค่สองคน คุณได้ใช้ดวงปีหน้าหมดแล้ว ก็คือว่าครบหมดแล้วเหลือคาถา ถามว่าอยากได้ไหมอันเนี้ย คาถา มันก็จะแบบ ถามว่าอยากได้ไหม มันก็ไม่ค่อยอยากได้หรอกความจริงอะคาถานะ ได้หมดแล้วเนี่ยหนูอยากได้เนี้ย ไม่เห็นอยากได้เลยกดสักทีนึง ไม่เห็นอยากได้เลย โอ๊ยมือไปโดน เห็นสีเขียวมาก็รู้แล้ว โอ๊ย โอ๊ยมือไปโดน แน่ แน่ ออกของเกลือแบบนี้รู้เลย อยากให้กดสิบทีรู้เลย แน่ เขาเรียกว่าล่อซื้อ อยากให้กดสิบทีก็บอก อยากให้กดสิบทีก็บอกดิ อยากได้นี้ ก็คือว่าจะเอาคาถา คาถาเนี่ย จะเอานี้ไง คาถาเนี่ย นะกล่องเดียวอุ้ยมือไปโดน ก็คือว่าจะเอาคาถา คาถามันเป็นรูปหัวใจ มีสีแดงอยู่ตรงกลาง อันนี้อันนี้อันนี้ อุ้ยมือไปโดนอีกแล้ว อ่าได้ได้ขี้ เฮ อุนจิ เอางี้ขอกดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอ้ยมือไปโดน โอเครองเท้าแตะโอเค รองเท้าแตะ ก็ต้องเจอสิบทีนะทำตัวแบบนี้
ดีครับผม
ถ้าสิบทีนี้ไม่ได้ก็คือว่าเงินหมด ดีใจทำไมอ่ะ ได้แล้ว ตอนดึกก็บอกเลย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ได้ครบหมดแล้ว นางเงือกน้อยซะหน่อยไหม ขอหวานหวานสักหนึ่งที นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาโอ๊ยมือไปโดน อ่าได้ อ่าได้แว่นได้ได้แว่นโอเคแว่น ได้แว่นอะ เอาไม่ต่อ หนูจะเอาอันนี้ค่ะนี่อันนี้อ่ะม้าน้ำหนูอยากได้แล้วหนูก็อยากได้อันนี้ด้วยอ่ะหนูอยากได้อันนี้อ่ะ
ของมันต้องมี
หนูอยากได้
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ของมันต้องมีพูดถูกกดไปเลยค่ะโอ๊ยมือไปโดน เย้ หนูไม่อยากได้อันนี้หนูอยากได้อีกอันหนึ่ง อยากได้อันนี้อ่ะอยากได้น้องปลาฉลามอ่ะน้องปลาฉลามร้องไห้อ่ะมันน่ารักมากดูกระเป๋าอันนี้ดิอู้ อู้อย่าร้องนะอย่าร้อง อย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะ ร้องไห้ทำไมเนี่ยอย่าร้องนะอย่าร้องนะมาอยู่กับแม่เถอะ อ๋อ ใครบ้านใครส้วมตันคะเดี๋ยวหนูจะไปดูดให้ อยากได้ปลาฉลามอันนี้มันน่ารักดีอ่ะ หนูอยากได้อันนี้อ่ะ มันน่ารักดีอ่ะ เจ็บไปทั้งหัวใจ เกลือมากอะตู้บนไม่ค่อยเกลือแต่ตู้เนี้ยไม่ไหว เออกี้ อุนจิ แม่ต้องพูดว่าไม่อยากได้เออได้ ไม่ชอบเลยปลาปลาฉลามอะไรเนี่ยไม่เห็นน่ารักเลยไม่น่ารักไม่ชอบ ไม่อยากได้ไม่ต้องออกมานะไม่อยากได้ ก็บอกว่าไม่อยากได้อย่างนี้ออกมาทำไมเนี่ย ไม่เห็นอยากได้เลยมันไม่เห็นน่ารักเลยอันเนี้ย ก็บอกว่าไม่อยากได้อะ จี เอ็ม แอบดูอยู่แน่ๆ ก็บอกเลยว่าไม่อยากได้อะ หนูไม่อยากได้ชุดนางเงือกไม่อยากไม่ชอบมัน มันไม่ชอบมันไม่เหมาะกับเราอะเนี่ยชุดนางเงือกกับชุดชุดปลาฉลามเห็นไหมเอ้ยนี่จระเข้อะ ไม่เห็นอยากได้เลยอะ ไม่เห็นชอบเลยมันไม่ค่อยสวยอะ หนูไม่อยากได้นะ เออไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา จีเอ็มบอกว่าถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาครับ เนี่ยเนี่ยไม่เห็นอยากได้เลยชุดเนี้ยเนี่ยพี่หนูไม่เห็นอยากได้เลยมันมันแค่ฟุ้งฟิ้งเฉยๆอะ มัน เงินหมดแล้วอะ เงินเงินหมดแล้วอะ เงินหมดไปแล้ว <laughs>